อันนี้เข้าช่วงพลุ <laughs>
ผู้ไหนผู้พัทยา
เออพลุพัทยา มีทั้งหมดหกอันอะ
อืม
เริ่มมันแรกเลยของจีน
ใช่
part ที่หนึ่ง
ของจีนของจีนน่าจะวันที่ ยี่สิบห้าเท่าไหร่
เราถ่ายยี่สิบห้าวันเดียวปะ
เออวันเดียวหึ
มันมีทั้งหมดหกอันนะ
อ๋อยี่สิบห้ายี่สิบห้าจีน ไม่มันมีบางทีมันชุดนึงอ่ะประมาณ เอ่อมันมีห้าชุด
อืม
แต่ว่ามันจะชุดหนึ่งก็ประมาณสิบนาทีได้
อืมใช่
แต่ว่ามันจะมีอาจจะตัด หายไปเพราะว่า หลังๆมาไอ้ GoPro มันถ่ายไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยใช้กล้องถ่าย
อืม ใช่ห้าชุดจำได้แล้ว เพราะว่ามันมี GoPro ถ่ายชุดหนึ่งของ
เออหลังๆก็
อะไรวะ แล้วก็มีคู่คาบเกี่ยวกับใช้กล้อง
เนี่ย
กล้องใหญ่ถ่ายด้วย
เออเพราะว่า
อืม
GoPro มันไม่รอดแล้ว
ผมก็เลยดูเป็นหก แต่ที่จริงมันห้าแหละ
GoPro มันมันเหมือน มันจะเตือน error อะไรสักอย่างไอ้ความร้อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นบ่อย
อืม ความร้อน
ถ่ายดีๆเออแล้วก็ ถ่ายยาวๆมันก็ถ่ายได้นะบางทีก็ ไม่ทันได้ถ่ายเลยเปิดเปิดเครื่องนั่นน่ะ มีชุดหนึ่งไปถ่ายแถว นั่นไอ้วัดดอนขนาบ วัดหลักสี่
อืม
เจ๋ง
เจ๋งนี่คือ
ไม่รู้เป็นอะไร
ก็คือถ่ายไม่ได้เลยหรือว่าถ่ายได้แต่ไม่ได้ภาพ
ถ่ายได้แล้วอืมแต่เออไม่ได้ภาพ
อ๋อ ก็คือไม่ได้ไม่ได้ได้ได้ภาพกลับมาอ๋อ
แต่วันหลังก็เอามาถ่ายก็ปกตินะ
เออ หรือว่ามันมีอาถรรพ์อะไรสักอย่าง
สงสัย <laughs>
<laughs>
ต้องไปใหม่นะเนี่ยโอ้โหแต่
เออ
เดินทางไป
แสดงว่าที่ไหนนะ
อ่าวัดดอนขนาบ
ที่ไหนจังหวัด
คอนถมเนี่ยนครปฐมเนี่ย
อ๋อนครปฐมเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวต้องแก้ตัวมา
เฮ้ย
บอกปังอาไว้เลย
วัดหลักสี่สมุทรสาคร
นี่เลยถ่ายถ่ายไปเมื่อไหร่
อืม เออ ไปงานแข่งเรือเหมือนกัน
อืม
วันนั้นก็ไปงานแข่งเรือเหมือนกันแข่งเรือสมุทรสาครนี่แหละ
อ๋อ
เออภาพแข่งเรือก็ไม่มี
เออใช่
อืมหมดเลยหมดเลยเหมือนกัน
แข่งเรือก็ไม่มีภาพ
อืม
เฮ้ยต้องมีอาถรรพ์อะไรสักอย่าง
เอากล้องไปจุ่มน้ำเล่นหรือเปล่าไม่รู้
เอาละ เออสงสัย ไอ้ไปไปน้ำตกสาริกาไปจุ่มน้ำ
ไปจุ่มน้ำคลองนี่แหละ
เออ
ไปถ่ายปลาตะเพียนอยู่
มันเลย error
อืม เดี๋ยวว่าจะ บัตรโกกากคืนสุดท้ายไม่รู้จะไปหรือเปล่าเพราะจุดเที่ยงคืน
วันไหน
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเมษา
ยี่สิบแปดเดือนนี้แหละ
อ๋อ ยี่สิบแปดมกรา
เออยี่สิบแปด้แต่ว่ากว่าจะกลับมาก็ตีหนึ่ง
โอ เออ
นอน กินสัก เอ้ยไม่กิน
เดี๋ยวนะยี่สิบแปดมันวันอะไร
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อืม
โอ้โห
นั่นน่ะสิ
ทำไมไม่จุดวันเสาร์ไม่เข้าใจ
ปิดงานปิดงาน
อ๋อติดงาน
ปิดงาน จุดพลุปิดงานไง
เออเออ
แล้ว แล้วก็ต้องเลิกจริงๆไงเลิกเรียกเที่ยงคืนไงเดี๋ยวปิดแล้วก็ปิดเลยไม่มีอะไรแล้ว
เออ อือหือ ไม่วันวันจันทร์เราต้องกลับมาทำงานไงเออมันไม่ใช่
เออ อืม ก็เลยไม่รู้ แต่ปกติก็ไม่ได้ไปไปเปิดงานเปิดงานนี่จะจุด สามทุ่มแหละปกติก็สามทุ่มปีนี้อะไร สองทุ่มสี่ห้า
อ๋อ
จุดเลยไปได้ยินเสียงประกาศจุดเลยครับตูมตูมตูมเลยโอ้
ตุ่มตุ่มตุ่ม เรา
ไอเรา
เรากำลังไป
ไอเราไม่รีบไงเพราะเออ ปกติเราก็จะใช้
มือถือ
เชื้อมือถือต่อเป็นไอ้ รีโมทไง
เออ
เออเราก็นั่งเฮ้ยยังเหลือเวลาเยอะไม่ต้องอะไรมากมาย แต่กล้องเครื่องก็ตั้ง
ที่ไหนได้
เออกล้องก็ตั้งหมดแล้ว เออยังว่าเออยังไม่ทำอะไรก็ มือถือเนี่ยโยนทิ้งเลยกูถ่ายกล้องอย่างเดียวเลย เออกดกดทวิตที่กล้องอย่างเดียวเลยนะ
ไอ้ตูมตูมตูมนี่คือแบบกำลังจัดจัด จัดของ
เออเออว่าเออ เดี๋ยวอีกสักพักเชื่อมก็เชื่อมต่อรีโมทเอา
เออ ไม่ใช่แล้ว เออไหน เลนส์นิกอนยังอยู่ไหม
อยู่
เหรอ เออว่าจะซื้ออะแดปเตอร์ยังไม่ได้จัดเลย เดี๋ยววันที่สองเดือนสองกัน
ไอ้นี่มันใช้ยังไง
ตัวไหน อะไร เครื่องต้มน้ำร้อนนะ
มันมันต่อโทรศัพท์ได้ไหม
<laughs> อันนี้คือเครื่องต้มน้ำร้อนนะครับ <laughs> แว่น วี อาร์
เออ มันต่อมือถือได้เปล่า
ได้มาจากไหน
น้องมัน เอามาให้ยังไม่ได้ศึกษาเลยว่าใช้ยังไง
Skyworth แว่น วี อาร์ มันต้องเชื่อมกับมือถือแล้วก็ ชาร์จแบตยังเนี่ย
นะ
ชาร์จแบตยัง
มันไม่แบตอยู่ลองเปิดสวิตช์ดู มันหมดแล้วเหรอยังมั้ง
ดูตรงไหนว่ามันเปิดติดแล้วเนี่ย ต่อไป อยู่ในช่วงรีวิวสินค้านะครับ เอ่อแว่น วี อาร์ ของ Skyworth อืมเห็นไหม แต่ว่ามันเออ มัน พอเรากดค้างปุ๊บ ไฟแดงมันจะขึ้นอยู่ตรงเนี้ยตึ๊ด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  ไม่ติด แสดงว่าแบตมันหมด ชาร์จแบตก่อน
อ๋อ แบตหมดละขึ้น
เออชาร์จแบตก่อน มี สาย ยู เอส บี Micro ยู เอส บี ป่ะไม่ใช่ Type C นะ
เออ
อย่าบอกนะไม่มี <laughs>
อืมมัน
เป็นรุ่นเก่าอ่ะ
นี่มันไม่ ไหนแล้วมั้ง
เออแตกแล้วมั้ง ผมเอามาหรือเปล่าวะเดี๋ยวดู อ๋อมีอยู่มีอยู่ <laughs> พระอาจารย์ท่านโมโหเลย <laughs> น้องได้มาจากไหน ราคาไม่ใช่ถูกๆนะแว่น วี อาร์
อืม
ถูกแล้วเมื่อกี้ ไฟติดไหม
เจ็บ
ต้องดูไฟตรงนั้นก่อน
ลอง ต้องชาร์จ
เออชาร์จอยู่โอเคปล่อยมันชาร์จกัน
เชื่อมมือถือใช่
เออใช่ อ๋อมีรีโมทด้วยเช็ดเค
เอา ที่หมด
ประโยชน์มันไม่มีอะไรหรอกไว้ดูหนังโป๊ <laughs> แต่ว่าอนาคตก็คือเออ ดูจอหนังใหญ่ร้อยห้าสิบนิ้วได้อะ แบบเรา
เห็นเห็นว่ามันเชื่อมต่ออะไร หลายหลายอย่าง
เออใช่ใส่ เอส ดี card ก็ได้ เอ้าเรา พูดถึงพลุพัทยานี่วะอ้าว part หนึ่งจบไปแล้วนะครับ